ก้าวใหม่การเกษตรบุกงาน เอส เอ็ม อี เอส หลังสอบผ่านยกทีมก็ไปลุยกันต่อ ในงานมีทั้งนวัตกรรม เกษตร เอ ไอ และเทคโนโลยีเพื่อการค้า รวมถึงความช่วยเหลือจากภาครัฐต่างๆ ทีมแอดมินได้มีโอกาสเสนอการ Transformable ธุรกิจสู่ Green Economic เพื่อค้นหาแนวทางในการทำธุรกิจในอนาคต ให้เกิดความยั่งยืนต่อโลก ปรับตัวเพื่อการอยู่รอด นำเสนอ Flagship เอส เค ยู สินค้าเด่นของทางร้าน เอ็ม บี Hero ที่มีส่วนในการลดขยะในขั้นตอนการใช้งาน ประสานงานขอความร่วมมือจาก เอ ไอ ยู ที ซี ซี หน่วย เอ ไอ ของมหาลัยหอการค้าไทย เพื่อทดสอบและนำ เอ ไอ มาใช้ในการพัฒนาระบบเกษตรและการตอบคำถามต่อชาวสวน ได้รับโอกาสเสนอโปรเจกต์ต่อ เอส เอ็ม อี ดี Bank ในเรื่องของ Green Productivity และ Circular Economy เพื่อความยั่งยืนของธุรกิจและโลกต้องไปด้วยกันได้ ขอบคุณทางหอการค้าไทยที่ได้ให้เราเข้าร่วมสมาชิกหอการค้าแห่งประเทศไทย เพื่อรับความช่วยเหลือคำปรึกษาและแนวทางในการทำธุรกิจที่ยั่งยืน และขอขอบคุณแอปพลิเคชันปันปันตลาดออนไลน์สัญชาติไทยเพื่อคนไทยที่ให้โอกาสร้านก้าวใหม่การเกษตรนำสินค้าขึ้นวางจำหน่ายบนแพลตฟอร์มของประเทศไทยที่สร้างโดยคนไทยเพื่อคนไทย
ด้วยความยินดีเลยครับ
ประมาณนี้
ขอบคุณมากครับผม